สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆพบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคน ชมเส้นทางท่องเที่ยวอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ เส้นทางนี้คือเส้นทางจากเชียงใหม่ไปที่อำเภอฝางนะครับ เส้นทางนี้นะครับเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยครับ ใครที่จะเดินทางในเส้นทางนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเดินทางมาเที่ยวเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แต่ว่าวันนี้ที่โด่งตั้งใจนะครับสำหรับการรีวิวเส้นทางของเชียงใหม่ไปฝางเนี่ยเพราะว่าเส้นทางนี้โด่งเคยเดินทางหลายครั้งมากๆครับแล้วก็ทุกครั้งที่เดินทางเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเยอะมากในเส้นทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการรีวิวเส้นทางเชียงใหม่ฝางเนี่ยอย่างเดียวที่ต้องการก็คืออยากให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาเส้นทางนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะลดอุบัติเหตุในเส้นทางนี้ได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปชมเส้นทางนี้พร้อมกันครับ ไปครับ ครับเราจะมารู้จักเส้นทางหมายเลข107จากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปที่อำเภอฝางนะครับ เราจะเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่ทางทิศเหนือนะครับด้วยถนนหมายเลข107นะครับ ถนนหมายเลข107เนี่ยพอเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีช่วงแรกตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นทางที่ เราต้องวิ่ง ขึ้นเขาลงเขานะครับแล้วก็ป่าไม้ช่วงนี้สวยงามมากนะครับเราจะเห็นว่าเป็นสีเขียวแบบสีเขียวเข้มๆเลยนะครับพอผ่านเส้นทางคดเคี้ยวช่วงนี้นะครับ เราก็จะเดินทางขึ้นสู่107ไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีภูเขาเท่าไหร่นะครับ และเดินทางหมายเลข107ไปเจออีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือช่วงตรงนี้นะครับที่เราจะเห็นว่าเส้นทางคดเคี้ยวค่อนข้างมากนะครับ จากจุดนี้นะครับพอผ่านเส้นทางคดเคี้ยวเนี่ย ในเส้นทางนี้เราจะเห็นเลยว่า พอขับไปเรื่อยๆนะครับ ในเส้นทางนี้เนี่ย จะมีสถานที่ท่องเที่ยวในเส้นทางเยอะมากๆนะครับ นั่นคือทำไมวันนี้โด่งถึงหยิบเส้นทาง107ตรงนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ ปลายทางวันนี้ของ107อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ และตลอดเส้นทางของเส้นทางนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในเส้นทางเนี่ย มีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าเราขับผ่านแล้วมีป้ายบอกเนี่ยโด่งจะเก็บ ข้อมูลตรงนี้มาบอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่า107เชียงใหม่ฝางเนี่ยเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปดูกันนะครับว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงและมีอะไรให้เราเที่ยวบ้างครับไปครับ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข107เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆส่วนเส้นทางของการเริ่มต้นการเดินทางเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นเพราะวันหยุดนะครับรถก็เลยดูเยอะแยะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยวพอหลุดออกจากเขตตัวเมืองไปนะครับเราก็จะเริ่มอัปเดตเส้นทางนะครับว่าเส้นทางแต่ละช่วงเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็คือการเดินทางออกจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราขับรถมาถึงจุดนี้นะครับป้ายจะบอกว่าอำเภอเชียงดาวอำเภอฝางตรงไปนะครับ เราเดินทางออกจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาด้วยถนน4เลนเนี่ยแล้วก็ไฟแดงเยอะมากๆรถเยอะมากๆครับวันนี้ จนมาถึงที่อำเภอแม่แตงนะครับ ภูมิประเทศจะเริ่มเปลี่ยนไปอำเภอแม่แตงเราจะเริ่มเห็นมีต้นไม้สองข้างทางนะครับแล้วก็เส้นทางเนี่ยจะเริ่มคดเคี้ยวขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆแต่อย่างน้อยก็ถือว่าหลุดจากตัวเมืองที่อำเภอแม่แตงแล้วนะครับ เราจะเห็นในหลายๆโค้งนะครับอย่างเช่นโค้งนี้เราจะเห็นร่องรอยของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าถนนในช่วงนี้เป็นถนนสี่เลนแล้วก็มีความคดเคี้ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยรถหลายคันที่ใช้ความเร็วสูงแล้วไม่เคยชินในเส้นทางนี้ก็มักจะมาเกิดอุบัติเหตุในโค้งต่างๆนะครับอย่างโค้งเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็นโค้งที่เราลงเขามานะครับแล้วก็หักเลี้ยวซ้ายกระทันหันเลย เพราะฉะนั้นรถที่ไม่คุ้นเคยเส้นทางเนี่ยพอมาเจอปุ๊บอาจจะเข้าโค้งไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้ ในอดีตที่เคยเป็น2เลนเนี่ยที่เขาบอกว่าอันตรายแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็น4เลนเนี่ยเราก็ยังเห็นร่องรอยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้บ่อย เราเห็นความสวยงามของเส้นทางนะครับที่มีต้นไม้ด้านซ้ายด้านขวาสวยงามแบบนี้แล้วก็เส้นทางคดเคี้ยวที่ดูเหมือนงานศิลปะเลยนะครับ ถ้าลองนับย้อนไปเมื่อครั้งอดีตที่เป็นถนน2เลนเนี่ยผมว่าโอ้โห ช่วงที่คดเคี้ยวมากๆแล้วป่าไม้แบบนี้น่าจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยเป็นถนน4เลนในช่วงนี้เนี่ยผมก็ว่าความสวยงามของการเดินทางหรือความเพลิดเพลินของการเดินทางก็ยังมีอยู่นะครับ จาก4เลนนะครับตรงเนี้ยแปลกมากที่เขาจะบีบ จาก4เลนมาตลอดนะครับบีบช่วงเนี้ยเหลือ2เลนนะครับ พอบีบ2เลนช่วงเนี้ย แล้วมันก็จะมีอีกช่วงที่กลายออกมาเป็น4เลนนะครับผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าที่พอเข้าใจได้น่าจะคิดว่าถ้าต้องขยายช่วงนี้เป็น4เลนเนี่ยด้วยความที่ด้านขวามือนะครับเขาจะเป็นแม่น้ำนะครับถ้าขยายเป็น4เลนอาจจะต้องทลายภูเขาด้านซ้ายมือในภาพเนี่ยออกมากเขาเลยต้องบีบนะครับมาเป็น2เลนในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถนนเส้นนี้ก็เลยกลายเป็นถนนที่เดี๋ยว4เลนเดี๋ยว2เลนอะไรเงี้ยครับ แล้วช่วงที่มีการบีบเลนเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะรถบางคันน่าจะตกใจนะครับนะฮะอย่างตรงเนี้ยก็ออกมาเป็น3เลนนะครับจาก2เลนนะครับเป็น3เลน เราเห็นร่องรอยนะครับของเหล็กกั้นทางที่หักเนี่ย มีแทบทุกโค้งนะครับโค้งนี้ก็มีร่องรอยของอุบัติเหตุนะครับ เนี่ยฮะจาก2เป็น3แล้วก็ขึ้นมาเป็น4เลนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ถ้าสมมติว่าเขาขับตามๆกันมาแล้วช่วงรถเยอะๆเนี่ยบางที มากลางคืนเนี่ยบางทีเขาอาจจะหุบเข้ามาจาก4เป็น2เนี่ยไม่ทันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางในเส้นทางนี้เนี่ยอย่าเพลิดเพลินกับธรรมชาตินะครับเพราะว่า ถนนเขาบีบบ่อยนะครับตะกี้จาก4นะครับพอเข้าโค้งมาตรงนี้เห็นไหมฮะ จาก4เลนเข้าโค้งมาปุ๊บเหลือ2เลยครับคือบีบเหลือ2เลยถ้าตีคู่กันมาในโค้งเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าหลบเข้ามาเหลือ2เลนไม่ทันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเกิดอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น อย่าชมความสวยงามของเส้นทางนี้เพลินเกินไปนะครับเพราะว่าความเพลิดเพลินในเส้นทางบางทีเราเลี้ยวกลับมาในเลนหรืออยู่ในโค้งไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะครับ พอเราเข้าสู่เขตอำเภอเชียงดาวนะครับเราจะเห็นว่าต้นไม้สองข้างทางเนี่ยเปลี่ยนไปชัดเจนมากๆนะครับ เนื่องจากว่าด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นภูเขาเลยครับตอนนี้เราวิ่งอยู่ในร่องเขาแล้วก็ด้านขวาเรานะครับเป็นแม่น้ำปิงนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นร่องเขาที่มีแม่น้ำไหล ตลอดร่องเขานะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาเขาจะเขียวขจีเป็นพิเศษเพราะว่าในร่องเขาตรงนี้นะครับมีความชื้นมากเลย แล้วก็ถนนเส้นนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาให้ขนานกับแม่น้ำปิงด้านขวา วันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมเห็นแม่น้ำด้านขวามือตรงเนี้ย เขาเอ่อขึ้นมาสูงมากนะครับทุกครั้งที่เดินทางในเส้นทางเนี้ยจะเห็นแม่น้ำอยู่ไกลๆอยู่ลึกๆนะครับแต่ว่าครั้งนี้โอ้โหหันไปมองนี่ตกใจเลยครับน้ำขึ้นมาแบบห่างจากถนนไม่มากเลยครับเพื่อนๆยังแอบคิดอยู่นะครับถ้าฝนตกหนักกว่านี้แล้วถ้าน้ำตรงนี้มันเยอะมากๆเนี่ยถนนเส้นนี้จะจมน้ำหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าในหลายๆปีที่เขาสร้างถนนเส้นนี้ขึ้นมาเขาน่าจะมองเห็นนะครับว่าความสูงจากระดับของ ริมน้ำด้านขวามือเนี่ยสูงขนาดนี้น่าจะพ้นระดับน้ำแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนน้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับแต่หันไปมองตอนนี้ที่ขวามือโอ้โหน้ำเยอะมากๆครับ จากตรงนี้นะครับอำเภอฝางอีก83กิโล สังเกตง่ายๆเลยครับถ้าเรามาถึงจุดนี้เราจะเห็นปั๊ม PT ที่ขวามือนะครับ แล้วก็เส้นทางด้านหน้าเนี่ยจะเข้าสู่โหมดเส้นทางที่คดเคี้ยวอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆซึ่งเส้นทางที่ผมไม่ได้บันทึกไว้เนี่ยนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นเส้นทางที่ผ่านเมืองนะครับหรือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ได้มีความสูงชันคดเคี้ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเส้นทางที่โด่งจะบันทึกให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมก็คือเส้นทางที่โด่งรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นไฮไลท์ของเส้นทางแล้วก็อาจจะมีความอันตรายบ้างอาจจะมีความสวยงามบ้างโด่งก็จะเลือกเก็บภาพประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะตรงไปที่อำเภอชัยปราการนะครับ แยกข้างหน้าตรงนี้สามารถเลี้ยวซ้ายนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่โด่งเคยมาถ่ายรีวิวเส้นทางแล้วก็เป็นเส้นทางที่น่าประทับใจมากนะครับก็คือเส้นทางจากจุดนี้นะครับเข้าไปที่เมืองคองนะครับ นี่เราจะเห็นป้ายเลยตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอเชียงดาวนะครับ เห็นไหมเลี้ยวซ้ายไปบ้านเมืองคองนะครับ ตรงไปอำเภอฝางจากจุดนี้นะครับ ที่เมืองคองเนี่ยเขาจะเป็นอีกหมู่บ้านกลางป่าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็สวยงามเลยครับ แต่เส้นทางค่อนข้างจะแคบแล้วก็เล็กเข้าไปไกลพอสมควรเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนทุกคน แต่ว่าถ้าชอบ ท่องเที่ยวในหมู่บ้านกลางป่าเนี่ย ผมว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางทางเลือกเลยนะครับ ว่าใครที่ชอบหมู่บ้านกลางป่าเนี่ยประทับใจแน่นอนครับ และแยกตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปที่ 1178 นะครับ เราก็จะ ขึ้นไปเที่ยวที่อำเภอเวียงแหงนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่าสุดเขตประเทศไทยเลยนะครับ การขึ้นไปท่องเที่ยวในอำเภอเวียงแหงเนี่ยจะได้ชมวัดนะครับ ที่ปลายทางก็คือวัดที่ มีอาณาเขตอยู่2ประเทศเลยครับ มีเจดีย์อยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ แล้วก็มีอุโบสถอยู่ฝั่งพม่านะครับ หมู่บ้านเวียงแหงก็มีจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ขึ้นท่องเที่ยวจากเส้นทางนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เลยจากแยกเมื่อสักครู่มาไม่ถึงกิโลนะครับ เราก็จะได้เจอกับเส้นทางที่เขาเพิ่งทำถนนใหม่ ผมว่าช่วงนี้เป็นถนนที่สวยงามเลยครับ แต่ว่ามีโค้งหลายๆโค้งที่ จะมองว่าสวยก็สวย จะมองว่าอันตรายก็อันตรายนะครับ แต่ถ้าเราขับรถบนกฎจราจรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ความเร็วมาก ไม่ได้ขับรถในด้วยความประมาทเนี่ย ผมว่า ในเส้นทางที่มีลักษณะคดเคี้ยวแบบนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ แล้วก็ทำให้เราไม่ง่วงนอนด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ความเร็วเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะเป็นเส้นทางที่อันตราย แต่เส้นทางในช่วงนี้ ไม่สูงชันนะครับ ถึงแม้มีหลายๆช่วงที่คดเคี้ยวเนี่ย แต่ความสูงชันในเส้นทางไม่มี เพราะฉะนั้นการเดินทางในเส้นทางนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้น่ากลัวมากนะครับเพื่อนๆ ถนนเส้นนี้นะครับ ในช่วงเขตของอำเภอเชียงดาวเนี่ยจะเป็นถนน2เลนแทบตลอดเส้นทางเลย เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนจาก2เลนไปเป็น4เลนเมื่อไหร่นะครับ การเดินทางในเส้นทางนี้ผมว่าถ้าคนที่ชอบธรรมชาติหรือชอบความเขียวขจีในเส้นทางแล้วชอบเดินทางแบบขับไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะ อากาศก็ดี ต้นไม้ก็เยอะนะครับ เส้นทางนี้ จุดนี้นะครับ ก็จะมีป้ายเตือนโค้งอันตรายนะครับ มันเป็นเส้นทางที่ ผมรู้สึกมันเอียงไปเอียงมา เพื่อนๆจะเห็นไหมว่า มันเอียงไปมาแล้วมันก็ทรุดด้วยครับ เป็นเส้นทางคดเคี้ยวที่แปลกๆนะครับ ถ้ามาเร็วๆเนี่ยรถเสียการทรงตัวได้ง่ายมาก เนื่องจากว่ามันมีการทรุดตัวในโค้งนะครับ แล้วก็เส้นทางที่เรากำลังไปเนี่ยเป็นเส้นทางลงเขานะครับ เราแค่ปล่อยไหลรถก็เร็วแล้วอะครับ เพราะฉะนั้นรถบางคันที่ใช้ความเร็วสูงมากๆเนี่ยบางที พอมาเจอโค้งเนี่ยบางทีความเร็วของรถมันเกินไปมันเอาไม่อยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการเดินทางมาถึงช่วงนี้ถ้าเราเห็นเส้นทางคดเคี้ยวเราก็เบาลงหน่อยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติก็สวยงามเราเลือกที่จะขับชิวๆ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องใช้ความเร็วที่มากเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะครับเพราะว่า ถ้าลงเขาแบบ เลนเดียวแบบนี้ถ้าช้าเกินไปก็เกรงใจรถข้างหลังนะครับขับให้ตามกฎหมายกำหนดพอดีพอดีนะครับเพื่อนๆรถที่ตามเรามาก็จะขับแบบสบายใจนะครับแล้วก็รถที่สวนมาก็จะปลอดภัยด้วยนะครับถ้าเร็วเกินไปเดี๋ยว เจอโค้งแล้วมันไม่เลี้ยวนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่102ขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่า ตัวเหล็กกั้นทางเนี่ยทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นมากเลยนะครับในช่วงตรงนี้ ช่วงตรงนี้เป็นช่วงที่ตอนผมเคยขับรถผ่านมาผมรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับแล้วก็มีธรรมชาติสวยงามเป็นเส้นทางที่ปกติเลยแต่พอเราเริ่มสังเกตตัวเหล็กกั้นทางนะครับ ในการ กั้นทางแต่ละโค้งเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างสมมติโค้งข้างหน้าเราก็จะเห็นนะครับว่ามีร่องรอยอุบัติเหตุ คราวนี้พอเราขับไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้มันคงเป็นโค้งอันตรายอะไรครับแต่เปล่าเลยครับพอเราขับมาเรื่อยๆเราจะเห็นนะฮะซ้ายมือนี่ก็เป็นร่องรอยของอุบัติเหตุใช่ไหม เหล็กกั้นทางก็มีอาการหักงอนะครับคราวนี้พอเราขับไปเรื่อยเราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมัน มีร่องรอยแทบทุกโค้งเลยมันเป็นไปได้ยังไงทั้งๆที่เส้นทางไม่ได้สูงชันเลยนะครับแต่ถามว่าคดเคี้ยวไหมต้องยอมรับว่าเส้นทางนี้คดเคี้ยวนะครับแต่ว่าความสูงชันเนี่ยไม่มีเลยแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงร่องรอยอุบัติเหตุถึงเยอะมากนะฮะ ด้านขวามือนี่น่าจะเป็นต้นไม้ล้มเขาตัดไปแล้วฮะเขาเคลียร์ทางแล้ว เนี่ยครับตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีเสาหักเห็นไหมฮะ เป็นเสาปูนหัก เราจะเห็นแทบตลอดเส้นทางเลยนะครับเพื่อนๆก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไม เส้นทางในช่วงนี้ถึงอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายเลยครับใครที่ใช้เส้นทางตรงนี้ประจำนะครับเรารู้ว่า สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในเส้นทางนี้หลักๆแล้วเนี่ยที่ได้เห็นกันหรือใครที่มีโอกาสได้เห็นนะฮะ ลองมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับว่า อุบัติเหตุที่เกิดในเส้นทางนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ เนี่ยครับเราจะเห็นเลยว่าหลายๆช่วงเนี่ยนอกจาก ธงแดงที่เขาปักไว้นะครับเขายังต้องมี ถังตรงนี้ครับที่ทาสีแดงกับขาวเนี่ยมาวางไว้ ให้เพื่อรู้ว่าเป็นโค้งอันตรายนะครับนั่นแสดงว่าโค้งที่มีสัญลักษณ์แบบนี้น่าจะเป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากๆนะครับเขาเลยอยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ นี่ครับเส้นทางคดเคี้ยวมากๆเราจะเห็นเลยว่า เหล็กกั้นทางนะครับมีร่องรอยของอุบัติเหตุทุกโค้งเลยนะครับในช่วงนี้ โดยเฉพาะรถที่มาจากฝั่งนู้นนะครับ หลายๆโค้งที่เราขับสวนขึ้นมาเนี่ยเราเห็นร่องรอยอุบัติเหตุมากเลย เนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมขับขึ้นเขาในระดับหนึ่งนะครับมีความชันระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ารถที่สวนผมลงมาเนี่ยน่าจะมีความเร็วที่มากกว่าปกตินะครับแค่ปล่อยไหลก็เร็วแล้วอะครับ แล้วไปเจอกับ 3-4 โค้งที่เราขับผ่านมาเนี่ยตรงนั้นคือเป็นโค้งที่เขาติดธงแดงทั้งตั้งถังแดงอะไรอย่างเงี้ยครับเตือนเยอะมากเลยครับ แต่ถ้าเราใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะครับอย่างตอนนี้โด่งก็ขับประมาณสัก40 50 60ไปเรื่อยอย่างเงี้ยโด่งว่าเส้นทางแบบนี้ทำให้เราขับรถเราไม่ง่วงนะครับแล้วก็เพลิดเพลินดีด้วยนะครับ ได้ชมเส้นทางสวยๆธรรมชาติสวยๆเลยครับ แต่ถ้าเราใช้ความเร็วมากกว่าปกติเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าการที่จะได้ชมวิวสองข้างทางเนี่ยไม่ได้ชมนะครับเพราะว่าสมาธิต้องอยู่กับเส้นทางแล้วก็การขับรถเต็มที่นะครับ เนี่ยมีแต่โค้งแคบๆเลยครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมีแต่โค้งแคบๆดูเหล็กกั้นเห็นไหมครับเราจะเห็นรอยหักรอยงอของเหล็กกั้นตลอดเลยครับ โอ้โหเส้นทางช่วงนี้ นี่ยิ่งด้านขวาตรงนี้นะฮะเหล็กกั้นหักต่อแล้วต่ออีกเลยฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็ คดเคี้ยวใช้ได้นะครับ ความคดเคี้ยวในเส้นทางนี่สุดๆไปเลยครับ พอเรามาถึงโค้งนี้เห็นไหม ความเสียหายของ อุบัติเหตุของโค้งนี้น่าจะเกิดขึ้นเยอะมากแล้ว เขาเป็นโค้งไงฮะโค้งเขาเรียกโค้งลึกๆอะฮะ คือตรงเมื่อสักครู่ก็โอ้โหร่องรอยอุบัติเหตุด้านหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็คงเป็นร่องรอยอุบัติเหตุที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับโค้งนี้ก็เหมือนกัน ตอนเนี้ยเราขับขึ้นเหมือนเราขึ้นเขาอยู่ตลอดเวลาเลยครับเพราะฉะนั้นรถที่ลงมาเนี่ยก็เหมือนสะสมความเร็วลงเขามากันตลอดเวลาเลย โอ้โห ตอนนี้ที่ขับผ่านมาผมว่า 70% ด้วยซ้ำนะครับของทุกโค้ง ในโค้งที่เป็นโค้งสวนลงมาแล้วลงเขานะครับมีร่องรอยของอุบัติเหตุแทบทุกโค้งเลยนะครับเพื่อนๆ และการเดินทางในเส้นทางนี้เนี่ยนอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วต้องเพิ่มความระมัดระวังในเส้นทางเข้าไปมากๆเลยนะครับเพราะร่องรอยมันเยอะจริงๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงชัยปราการเป็นที่เรียบร้อยมีป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัยปราการนะครับ แต่เส้นทางก็ยังคงคดเคี้ยวนะครับโอ้โห ใครที่ชอบเป็นสายขับมอเตอร์ไซค์นะครับที่ชอบ มี action กับการขับมอเตอร์ไซค์ในเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับเส้นทางนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ สามารถมา เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ Action การขับรถได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องใช้ความเร็วมากนักนะครับ เนื่องจากว่าโค้งเนี่ยเขาเป็นโค้งเล็ก ๆ แบบนี้ผมว่าการที่จะเข้าโค้งสวยๆอะไรเงี้ยเก็บภาพสวยๆเนี่ยจะใช้ความเร็วไม่ต้องสูงเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างคือเส้นทางนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าต้นไม้เขาเยอะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการขับมอเตอร์ไซค์หรือการขับบิ๊กไบค์มาเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ จะรู้สึกเหมือนแบบเย็นสบายเลยครับ แล้วก็มีร่มเงา ทำให้ความร้อนของแสงอาทิตย์เนี่ยไม่แผดเผาเราอย่างรุนแรงครับเพื่อนๆผมเคยขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวในเส้นทางนี้ประมาณ2ครั้งนะครับ ก็รู้สึกว่าก็เพลินดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังรถใหญ่นิดนึง เพราะว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยใช้เส้นทางนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สำหรับใครที่เลือกเวลามาอย่างถูกต้องนะครับ ก็จะเจอรถใหญ่ไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้นการขับรถแบบนี้ฮะจะแบบเพื่อนๆจะเห็นว่าแสงแดดมีน้อยมากนะครับ การขับรถในเส้นทางนี้ก็จะเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ได้ออก action ของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในการขับบิ๊กไบค์เนี่ยสนุกไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆ พอมาถึงกิโลเมตรที่ 112 นะครับ บริเวณของอำเภอชัยปราการเนี่ย ผมรู้สึกว่าเส้นทางจากป้ายช่วงนั้นที่เป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตชัยปราการเนี่ย เหมือนกับ จากเราขึ้นเขานะครับ ถนนช่วงนี้เป็นการลงเขา แต่ว่าลงเขาแบบไม่ได้ชันมากนะครับ แต่มันลงเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เส้นทางช่วงนี้ผิวถนนไม่ค่อยดีนัก แล้วก็ เส้นทางยังคดเคี้ยว เหมือนเช่นเคยนะครับ ต้นไม้ก็โอ้โหเขียวขจี ผมว่าในอนาคตอ่ะในถนนเส้นนี้หลายๆช่วงเนี่ยอาจจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้สิ่งที่เราสังเกตต้นไม้ด้านซ้ายด้านขวาเราเห็นเลยว่าเขาเริ่ม กิ่งก้านสาขาเขาเริ่มมาชนกันแล้วนะครับ ในอนาคตอีกสัก 4-5 ปีเนี่ยถ้าเขาเป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยๆเนี่ยบางทีการขับรถในเส้นทางนี้อาจจะสวยงามมากก็ได้นะครับ เป็นถนนแห่งอุโมงค์ต้นไม้อีกแห่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราขับตามพี่ใหญ่ลงเขาแบบชิลๆเลยครับ <laughs> เพราะว่าการหาจังหวะแซงเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ การแซงรถใหญ่ในเส้นทางนี้ นอกจากว่าเราจะเลือกแซงในเส้นทางระยะสั้นๆแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าพี่ใหญ่ด้านหน้าเนี่ยขับรถความเร็วพอสมควรแล้วเนี่ย โดยปกติถ้าโด่งเดินทางในเส้นทางแบบนี้โด่งก็จะเลือกตามนะครับ แต่ว่ายกเว้นว่าพี่เขาจะช้าแล้วชิดซ้ายให้โด่งถึงจะเลือกที่จะแซงนะครับ เพราะว่า กลัวแซงไปแล้วเราไปเจอรถที่เข้าโค้งมานะครับแบบนี้ฮะเราจะเห็นนะฮะว่าโค้งเป็นโค้งสั้นๆแบบนี้จริงๆนี่เส้นทางแปลกนะครับ ขวาแล้วก็ซ้าย <laughs> ลัดเลาะตามไหล่เขาครับ ด้านซ้ายนี่เป็นภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางเขาจะคดเคี้ยวตามไหล่เขาเลย นี่ก็จะเป็นโอกาสนี้ครับ เราจะได้แซงแล้ว ขออนุญาตนะครับ ตามมาเรื่อยๆครับ แต่เดี๋ยวพอถึงช่วงที่มีทางตรงแล้วเราก็แซงได้เองนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบมากนะครับ เพราะว่า โด่งเคยเดินทางเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งที่เจอรถที่เขาแทบจะเกือบเฉี่ยวชนกันในขณะเข้าโค้งนะครับ คือถ้าต่างคนต่างหลบกันพ้นก็ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าบางคันเนี่ยไม่พ้น บางคันเลือกที่จะหักหลบแล้วก็ตกข้างทางไปนะครับ ซึ่งผมว่าอุบัติเหตุพวกนี้เวลามันเกิดขึ้นมันร้ายแรงมากนะครับ เราอาจจะยอมเสียเวลาหน่อย แต่ว่าอย่างน้อยเดินทางปลอดภัยถึงปลายทางแน่นอนนะครับเพื่อนๆอำเภอฝางนะครับเหลืออีก 33 กิโล แต่ว่าเส้นทางคดเคี้ยวนะครับ ตลอดเส้นทางจากอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยมาถึงอำเภอฝางเนี่ยเส้นทางคดเคี้ยวจะหมดที่ตรงชัยปราการนะครับ หลังจากที่จากจุดนี้ที่เราเห็นเป็นฮิโนกิแลนด์ขวามือตรงนี้นะครับ เส้นทางด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่คดเคี้ยวไม่อันตรายแล้วนะครับ ในเส้นทางนี้ เพราะฉะนั้นจุดไฮไลท์มันก็คือ 2 จุดที่ผ่านมานะครับ ที่โด่งบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางไปถึงจุดอื่นเนี่ยก็จะสบายๆแล้วครับเพื่อนๆ และทั้งหมดนี้นะครับที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นก็คือตลอดการเดินทางจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มาที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะเห็นเลยว่าตลอดการเดินทางเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยอุบัติเหตุในเส้นทางเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในเส้นทางนี้ เพราะฉะนั้น EP นี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้ดูแล้ว ก็อยากให้ศึกษาเส้นทางก่อนที่จะเดินทางมาเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง อยากให้ทุกคนเที่ยวทุกเส้นทางให้สนุกนะครับ ศึกษาเส้นทางก่อนการเดินทางเที่ยวสนุกและปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ